สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 4 ดวงตามนี้ครับ แต่เราไม่มาพยากรณ์ดาวย้ายในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเราพยากรณ์คลิปที่แล้ว ใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นธีมของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภทั้งหมด 5 เรื่องนั่นเองนะครับ เจาะลึกกัน เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มลัคนาธนูทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ มีดาวเกียรติกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดในเดือนนี้ โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในเรือนอริเหมือนเดิมในราศีพฤษภนะครับ และจะอยู่ต่อไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอริอยู่เขาเรียกว่าไม่ถึงลัคนา จึงทำให้มันเป็นภพเสียนะครับ พูดง่ายๆ หรือ เป็นลักษณะของการที่คนธนูเนี่ยอาจจะต้องเกิดความยุ่งยาก เกิดปัญหา เกิดอุปสรรคนะครับ เกิดขึ้น แต่ตำแหน่งนี้ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ร้ายอะไรมากมายนะครับ อริมันคืออะไรบ้าง อริคืออุปสรรค ศัตรู หนี้สิน คดีความนะครับ อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ทั้งหมดนี้ อย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งทนายความ พออยู่ในเรือนอริเนี่ยมันก็หมายถึงคดีความได้เหมือนกัน แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเกิดคดีความนะครับ ไม่ใช่นะ อย่าตระหนกกับคำพยากรณ์เกินไปนะครับคำพยากรณ์แค่ คือเราไม่รู้หรอกว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้น ก็หมายถึง ป่วยเจ็บคดีความหนี้สิน สิ่งที่ต้องแบกรับ สิ่งที่ต้องค้างคาอะไรแบบนี้สิ่งคือหมายถึงว่าเราต้องไปจัดการสิ่งที่มันค้างคาก็ได้นะครับ อะไรแบบนี้คือมันมีความหมายเยอะ แต่เราไม่รู้ไงว่าคุณจะเจออะไรบ้าง แต่ว่ามันมีความหมายประมาณนี้ โอเคไหมนะครับ มันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจจะหลายอย่างก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ พฤหัสมาจากเจ้าเรือนตนุ ตนุอริหมายถึงปัญหาเกิดขึ้นจากตัวเราเองนั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ย ก่อนจะลงมือทำอะไรคิดก่อนนะครับ คิดก่อนทำเสมอ มันก็จะทำให้ลดปัญหาได้นะครับ นี่คือวิธีการแก้ พันธุอริมีปัญหาเรื่องบ้าน อย่างน้อยแหละ มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ้านเก่าบ้านสุดบ้านโทรม 2คือครอบครัว พันธุคือครอบครัว ครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหากันนะครับ ในครอบครัวอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ทะเลาะในที่นี้ไม่ได้ทะเลาะแบบ รุนแรงหรือทะเลาะแบบ ขี้หมูลาขี้หมาแห้งไม่ใช่ประมาณนั้นแต่มันหมายถึง พฤหัสเนี่ยมันหมายถึงการถกเถียง ถกเถียงกันด้วยหลักการด้วย แนวความคิดนะครับมันก็เลยเกิดการ คุยกันตกลงกันไปในทางผู้ใหญ่ครับไม่ได้ไปในทางแบบเด็กน้อยตีกันอย่างนั้นไม่ใช่นะครับหรือเด็กน้อยทะเลาะกันน่ะวัยรุ่นทะเลาะกันน่ะไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นการถกเถียงเรื่องของ อะไรบางอย่างที่ทำให้แบบต้องงัดเอา ความรู้ความสามารถมาเถียงกันนะครับเป็นลักษณะนั้นเรียกว่าถกเถียงแล้วกันนะครับมีข้อถกเถียงมีข้ออภิปรายร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับ พันธุอริยังหมายถึงมีปัญหาเรื่องของคือเป็นหนี้สินเรื่องเกี่ยวกับบ้านหมายถึงใครอยากซื้อบ้านเนี่ยก็จะได้ซื้อนะครับ เพราะพฤหัสบดีคือธนาคารตกอริเนี่ยก็คือขอสินเชื่อนะครับ ดาวราหูโยกกันเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าต้องผ่อนนะครับก็มีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้านแล้วก็ผ่อนไปก็ถือว่าเข้าดวงชะตาเหมือนกันนะครับแต่จงจำไว้ว่าได้แค่บ้านกับรถอย่างอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าพันธุมันหมายถึงความมั่นคงหมายถึงรถมี4ล้อบ้านมี4มุมนะครับหรือ4คือมันแปลว่ามั่นคงนั่นแหละ4นะครับถ้ามี3ขาก็จะล้มได้แต่ว่า4ขาจะไม่มีวันล้มนะครับประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยพันธุแปลว่าบ้านกับรถเนาะที่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับจบต่อไปเรามาเริ่มต้นกันที่การงานในเดือนสิงหาคมกันบ้างนะครับ ดวงแรกที่เราจะพูดถึงดาวการงานก็คือดาว ไหนล่ะ นี่เนาะราศีกันดาวพุธดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนมรณะเหมือนเดิมนะครับก็ต้องระมัดระวังกัมมมรณะ มันจะตีได้หลายความหมายกัมมมรณะแปลว่าการเดินทางไกลก็ได้หมายถึงว่า งานในเดือนนี้ต้องมีการเดินทางไกล1ละ2กัมมมรณะมีการเปลี่ยนแปลง ในที่ทำงานในองค์กรในเนื้อหางานก็ได้นะครับจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน3คือการ โยกย้าย คำว่าโยกย้ายหมายถึงอยู่หน่วยงานเดิมแต่ว่ามีการโยกย้ายหรืออยู่ในที่ทำงานที่เดิมนั่นแหละแต่ว่ามีการโยกย้ายออกไปอีกอย่างเช่นสาขาย่อยอะไรแบบนี้ครับอย่างบางคนทำธนาคารใช่ไหมครับธนาคารเปิดใหม่สมมติเดี๋ยวนี้ไม่น่าเปิดใหม่แล้วล่ะ มีแต่จะยุบมากกว่านะครับเพราะว่าคนเริ่มใช้ e-banking เยอะขึ้นอันนี้แค่สมมติเนาะ สมมติว่าธนาคารเปิดสาขาใหม่อะเราก็ต้องไป train ลูกน้อง train พนักงานใหม่หรือ เราอาจจะต้องย้ายไปอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยทำนองเนี้ยเข้าใจปะครับอันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ ประมาณนี้3คือ4คือตกงานครับ คือแต่ถามว่าตกงานน้อยจังหวะที่ตกงานคือน้อยเพราะว่า แต่มันจะตกงานได้ตรงที่ว่ากรรมมรณะมรณะเนี่ยคือความเสียหาย มันไม่ได้แปลว่าการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวแต่มันหมายถึงความเสียหายด้วยมันเสียหายเรื่องการงาน มันก็ต้องถูกไล่ออกสิหรือไม่ก็เชิญออกเลยนะครับก็เป็นไปได้เพราะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีมีคนตกงานเยอะนะครับ ไอเราต้องอ้างอิงจากเศรษฐกิจด้วยเราจะไม่ได้มองแค่12ราศีอย่างเดียวแล้วนะครับคือถ้าเป็นช่วงขาขึ้นของเศรษฐกิจเนี่ยเราไม่ต้องห่วงอะไรเราไม่ต้องเอาเศรษฐกิจมาพยากรณ์ก็ได้เพราะมันดีอยู่แล้วถูกปะครับดีก็คือดีร้ายก็คือร้ายแต่เมื่อใดก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับต่อให้ดวงดียังไงมันก็ไม่ได้ดีจะ 100% เนาะมันก็อาจจะต้องมีผลกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆแหละถูกปะเพราะว่าพื้นฐานโดยรวมมันแย่ ดังนั้นเนี่ยไอเราต้องเอาเศรษฐกิจเนี่ยมาครอบเราอีกทีนึงแล้วพยากรณ์ cover กันไปนะครับประมาณนี้ต่อไปเรื่องของการเงินครับการเงินของคุณเนี่ยเป็นดาวเสาร์เป็นราศีเดียวที่คนจะได้เป็นเรือนการเงินที่เป็นดาวเสาร์คือคนธนูเท่านั้นทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันเนี่ยนะครับดังนั้นดาวเสาร์จะเป็นการเงินของคุณคนธนูได้เงินยาก ลำบาก แสนสาหัสดาวเสาร์มันเป็นดาวที่ทุกคนมันจะมีทั้ง12ราศีนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่ามันจะได้เรื่องราวอะไรแต่ของคุณน่ะได้เรื่องราวเป็นเรื่องการเงินนะครับดังนั้นการเงินก็จะหายากฝืดเคือง เหนื่อยยากแต่ไม่ได้อะไรมากหรอกเพราะธนูเป็นคนปลายธาตุมันแก้ได้อยู่แล้ว ผมจะบอกเสมอแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยว่า คนธนูมักจะมีมรดกนะครับหรือมีพื้นเดิมเก่ามาก่อนคือมีแค่ได้มีทรัพย์สินมาก่อนนะดังนั้นเนี่ยจึงไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับคือมันเดือดร้อนจากการหาเงินแต่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับหมายความว่าต่อให้คุณไม่มีเงินแต่คุณมีคนให้เงินคุณใช้แล้วกันพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าวิธีใดก็ตามแต่คุณจะมีนะครับเนี่ยคือคนลักษณะของคนปลายธาตุมันจะถูกบังคับอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้แปลว่า 100% นะครับแต่ส่วนใหญ่มากๆเลยที่จะเป็นแบบนี้มีแค่ส่วนน้อยมากๆที่แบบว่าจะไม่มีเพราะบางคนเกิดมาอาจจะพ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างคือดวงมันอาจจะโดนทำร้ายนะครับแต่ว่าปกติอ่ะถ้าไม่ร้ายอ่ะก็มักจะมีอยู่แล้วนะครับประมาณนี้แล้วไทยใครเขาก็บอกว่าจริงนะครับ มีจริงๆอะไรเงี้ยดูดวงส่วนตัวหลายคนเลยผมทักเขาก็บอกว่ามีกัน ประมาณนี้ ก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ เรื่องการเงินเงินอย่าไปตกเรือนสหชะถูกปะ ยังไม่จบนะ เมื่อกี้แค่เกริ่นนะครับดาวเสาร์ตกเรือนสหชะเนี่ยก็จะเกิดตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับไม่ได้ร้ายนะแต่ไม่ดีหมายความว่าดาวเสาร์เวลาอยู่ในโยกตำแหน่งโยกหน้าเนี่ยหรือเรือนสหชะเนี่ยมันจะหมายถึงปฏิสัมพันธ์กับคนยากปกติคนธนูปฏิสัมพันธ์กับคนเก่งนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไปได้ดีต่างถิ่นนะครับก็เลยต้องพบปะคนมากหน้าหลายตาถ้าคุณไม่พบปะใครคุณก็จะ พูดง่ายว่าคุณจะทำอะไรก็เดือดร้อนเพราะว่าไม่มีใครช่วยแล้วมันจะลำบากเพราะไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนเราไม่ได้รู้ทุกอย่างถูกไหมครับเราก็ต้องอาศัยการถามแต่ถ้าเราไม่คุยไม่สื่อสารไม่ถามอ่ะเราก็จะ ลำบากตัวเองเข้าใจไหมครับดังนั้นก็ต้องพูดต้องคุยต้องสื่อสารแต่ดันมีดาวเสาร์อยู่2ปีครึ่งเหลืออีกประมาณถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับคุณก็จะระแวงสังคมจะค่อนข้างโปรเทคตัวเองมากๆก็ดีครับเพราะว่าการที่มีดาวเสาร์ในเรือนสังคมคุณจะโดนหลอกง่ายเพราะว่าคนธนูเนี่ยดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสนะครับเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีคุณธรรมค้ำคอพอเวลา มีอะไรก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นแบบง่ายๆหยิบโอกาสให้คนอื่นง่ายๆคุณรู้จักไดดาน่าไหมครับไดดาน่าที่เป็นพิธีกรชื่อดังของเมืองไทยนี่นะครับแต่นางเป็นคนฮ่องกงนะ ก็คือแต่ก่อนเป็นดาราเนาะเดี๋ยวนี้มาเป็นพิธีกรแทนละไม่ได้เป็นดาราละคือทุกคนน่าจะรู้จักแหละไดดาน่าเนี่ย ก็คือนาง เป็นคนที่ใจบุญก็คือตอนโควิดอ่ะ มีข่าวเนาะว่า นางอ่ะช่วยคนแบบ เยอะมากเลยอ่ะคือแบบว่าอะไรก็ออกควักเงินตัวเองออกตลอดเลย คือไดเนี่ย เขาเคยไปรายการจำน่าจะทอล์กทะลุดาวมั้งของอาจารย์ลักษณ์นะครับ สมัยก่อนไทยรัฐทีวีเนาะตอนนั้นผมยังเพิ่งเรียนโหราศาสตร์อยู่ผมก็เคยดู อาจารย์ลักษณ์บอกว่าเขาเป็นลัคนาธนูแล้วก็เกิด วันพฤหัสด้วยก็คือพฤหัสเพียวเลยนะครับแต่ราศีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่เขาเป็นลัคนาธนูคือเขาอ่ะ เป็นคนใจบุญเนี่ยคือตัวเองเนี่ยจะขี้เหนียวมากเลยกับตัวเองคือไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยอะไรจะแบบประหยัดมากแต่พอเวลาคนอื่นเนี่ยเขาชอบเลี้ยงชอบคือแบบตามใจอะไรเงี้ยคือไปสุดๆเลยอ่ะนั่นแหละเหมือนคือเป็นผู้หญิงแต่เหมือนป่าเปย์อะครับคือเก่งคือเปย์เก่งมากอะไรเงี้ยคือเขา take care ดูแลคนอื่นดีมากเพราะว่าคือเขาไม่ห่วงเงินเลยแต่เขาห่วงเงินกับตัวเองแต่เขาจะไม่ห่วงเงินกับคนอื่นเนี่ยก็เป็นลัคนาธนูเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยดาวเสาร์มันอัตคัดมันรู้สึกมันไม่พอมันต้องการเติมให้เต็มแล้วนางรวยมากนะคือเก็บเงินแต่เล็กแต่น้อยอะครับก็คือพูดง่ายว่าหลังจาก เลิกเล่นละครมาเขาก็เก็บตังค์แบบมหาศาลแล้วอะพูดง่ายๆมีอสังหา มีอะไรอย่างเงี้ยครับเสาเนี่ยแปลว่าอสังหาดังนั้นเนี่ยคนธนูมักจะถูกกับอสังหาแต่ต้องดูดาวเสาร์ด้วยนะครับว่าเสาเด่นไหมถ้าเสาเด่นเนี่ยไปทำเรื่องอสังหาเนี่ยจะ work เพราะว่ามันแปลว่าได้เงินก้อนดาวเสาร์มันเป็นเกษตรในเรือนมังกรเนี่ยมันแปลว่าเงินก้อน คือได้เงินยากเงินประจำเดือนเงินรายเดือนมันได้ยากแต่ว่าพอ ความหมายของดาวเสาร์ที่เป็นเรือนการเงินแปลว่าได้เงินก้อนนะครับประมาณนั้นคือไดนะเขาทำถูกต้องกระดวงชะตา ทีนี้ จบนะครับเรื่องการเงินต่อไปเรื่องของความรักนะครับความรักเป็นดาวพุธตกมรณะครับเดือนนี้ อย่าซีเรียสเดือนเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปัตตนิมรณะคือพลัดพรากห่างไกลไม่ได้หมายถึงเลิกลาแต่พลัดพรากห่างไกล ปัตตนิมรณะพัดพรากห่างไกล ระวังคู่เจ็บป่วยได้ด้วยนะครับคืออย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเผื่อไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ดีเป็นการแบบรัก คือหมายถึงว่าควรจะอยู่ไกลกันบ้างในเดือนนี้นะครับคือเวลาดวงดาวมันบอกแบบนี้เราควรจะแยกกันบ้างไม่ใช่ว่าจะตัวติดกันตลอดเวลาเข้าใจว่าคนรักกันแต่ว่า มันต้องห่างบ้างมันต้องมีสเปซบ้างคือบางทีเราใกล้ชิดกันเกินไปมันจะทำให้เหมือนลิ้นกับฟันนะครับ กระทบกันเนาะ คือก็ไม่แปลกถ้าเป็นผมผมก็รู้สึกว่า ก็ชอบอยู่ ใกล้กันติดกันนั่นแหละครับไม่อยากห่างกันนั่นแหละเป็นเรื่องปกติแต่ว่า มันก็ต้องคือถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเรารู้ไงว่ามันควรจะห่างกันบ้างนะมันควรจะอะไรมากคือผมเป็นคนที่แบบขี้รำคาญนะครับคือเวลารู้สึกดีๆก็อยากอยู่ใกล้ๆเพราะว่าพอเวลารู้สึกเบื่อๆอะไรมันก็คือบางทีอยู่ด้วยกันมากเกินไปก็เบื่ออะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบว่าต้องมีสเปซบ้างอะไรเงี้ยมันคือผมเป็นคนอย่างเงี้ยแหละคือเบื่อๆอยากๆไงก็ไม่รู้ นั่นแหละประมาณนั้นก็เลยบอกว่ามันต้องทั้งอยู่ใกล้บ้างทั้งห่างบ้างคือหมายถึงว่าอยู่ไกลก็คิดถึงไปหากันพอเวลา อยู่ด้วยกันมันเลี่ยนใช่ไหมก็ห่างกันบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องมีแบบ activity ของแต่ละคนความไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันก็ต่างกันไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันหมดถูกป่ะครับยิ่งถ้าต่างเพศมันยิ่งต่างกันมากอ่ะเข้าใจปะอย่างผู้ชายเล่นเตะบอลผู้หญิงเล่นแบบ ผู้หญิงอาจจะแบบคุยกับเพื่อนเมาท์มอยช้อปปิ้งอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไปคนละ way กันอย่างเงี้ยมันก็มีเห็นไหมไลฟ์สไตล์มันก็ต้องแตกต่างกันมันก็ต้องแยกกันบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติอะไรแบบนี้ครับดังนั้นมันก็ต้องมีจุดที่ต่างกันบ้างเหมือนกันบ้างก็เหมือนกันก็มา ทำ activity เหมือนกันแต่ถ้าเผื่อมันต่างกันก็แยกกันทำ activity ต่างๆกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ balance กันเนาะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลาแบบนั้นมันไม่เอาคือรับรองว่าแป๊บเดียวมันก็ทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมาทะเลาะกัน เหมือนลิ้นกับฟันที่อยู่ใกล้กันนี่แหละครับมันแยกกันไม่ได้ไง ก็ระวังต่อไปเรื่องของเนี่ยก็คือตรงนี้แหละครับก็คือแยกต่างคนต่างแยกทำ activity ของแต่ละคนอะไรแบบนี้ห่างกันเพื่อให้รู้สึกความคิดถึงห่วงหากันจะได้มาหากันแล้วแบบ มันยิ่งแบบ ยิ่งอยากเจอกันยิ่งดีมากกว่านะครับผมว่า ต่อไปเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็คือ ดาวจันทร์เป็นขุมทรัพย์ถือว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับคนธนูก็ระวังเรื่องพวก PM 2.5 ภูมิแพ้ไข้หวัดพวกฝนตกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะหน้าฝนเนาะยุงอะไรเงี้ยระวังไข้เลือดออกต่อไปเรื่องของ โชคลาภสุดท้ายนะครับ15 นาทีพอดีโชคลาภคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ตกสุภะเล็งเสาอย่าคาดหวังเพราะไม่งั้นผิดหวังในช่วง2สิงหาถึง26สิงหาพอ27สิงหาดาวศุกร์เป็นนิจอยู่ในราศีกัมมะเล็งดาวราหูก็ระมัดระวังเรื่องของโชคลาภเนี่ยจะโดนหลอกเขาจะเอาลาภมาล่อสุดท้ายคุณจะ เป็นปลาที่โดนกินเหยื่อนะครับหมายถึงปลาคุณเป็นปลานะแล้วคุณกินเหยื่อแล้วคุณโดนเบ็ดตกขึ้นไปอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นน่ะก็คือพูดง่ายๆว่าหายนะมานะครับต้องระวังศุกร์ราหูเล็งกันเนี่ยมันหมายถึงมีปัญหาด้านของการเงินและความรักนะครับแต่จะเป็นแนวหลอกลวงแนว หักเหลี่ยมโหดอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับก็1เดือนนะครับ27สิงหาคมนับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ